มายังทุกๆท่านที่รับชม ไลฟ์สดในวันนี้เนาะวันนี้พูดถึง เรื่อง อย่าประมาท ถ้าเรานึกถึงความตายการล่วงลับ เป็นประจำ มันจะเตือนเราให้ ตระหนักรับรู้ถึงความจริงของชีวิต ที่ว่า เมื่อเราเกิดขึ้นมาแล้วก็ต้อง ล่วงลับไป มันเป็นธรรมดา แต่น่าเสียดายที่บทสนทนาเรื่องความตายนั้นเป็นบทสนทนาที่ เป็นที่ต้องห้ามสำหรับหลายๆคนหลายๆสังคม บ้างก็มองว่าเป็นเรื่องอัปมงคล ความตายจึงถูกกัน จากชีวิตทั่วไป แต่สำหรับผู้คนที่ศึกษาธรรมะแล้วบทสนทนานี้กลับเป็นเรื่องที่สำคัญ ที่ ไม่เหรอ เพราะว่าถ้าเรายิ่งคิดถึง เราก็ยิ่งจะไม่ประมาทในการใช้ชีวิต มันมีสี่ห้าห้าห้าเรื่องด้วยกันที่ควรพิจารณาเป็นเนืองๆก็คือหนึ่งพิจารณาว่าเรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พิจารณาเนืองๆว่าเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไปไม่ได้ สามคือพิจารณาเนืองๆว่าเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สี่พิจารณาเนืองๆว่าเราต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นธรรมดา ห้าพิจารณาเนืองๆว่าเรามีกรรมเป็นของตน เป็นทายาทแห่งกรรม มีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ทำกรรมใดไว้จะดีก็ตามจะชั่วก็ตาม เราจะรับผลกรรมนั้นทั้งสิ้น ในที่นี้พูดถึงเรื่องความตายใช่ไหม เราจึงควรนึกถึง เราควรเพิ่มช่วงเวลาที่ ระลึกนึกถึงเรื่องนี้ มากยิ่งขึ้นในชีวิต ยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัด เวลาเราคุยกับใครแล้วก็ควรจะ สอดแทรกบทสนทนาเหล่านี้ เข้าไปในชีวิต ในบทสนทนาที่คุยกันด้วย มากกว่าที่จะมองว่ามันเป็นเรื่องไกลตัว เมื่อเรา พูดถึงบ่อยๆคิดถึงบ่อยๆเราก็จะเห็นว่าเป็นเรื่องใกล้ชิดเรา เป็นเรื่องที่ ไม่น่าหวาดกลัวแต่ที่คนบางคนหวาดกลัวความตายนั้นเพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาไม่ได้เข้าใจเรื่องนี้ หรือไม่ค่อยได้ยินบทสนทนาเรื่องเหล่านี้ กล่าวให้ชัดก็คือห่างไกลจากธรรมะนั่นเอง ยังไม่รู้ซึ้ง ถึงรสพระธรรม ทำไมพูดแบบนั้น ก็เพราะว่า คนที่เข้าใจธรรมะเขาจะไม่กลัวตาย ความตายไม่ใช่เรื่องน่ากลัวสำหรับคนที่เข้าใจธรรมะระดับหนึ่งแล้ว นั่นเอง ความเข้าใจธรรมะของ พวกเขาเหล่านั้น ที่หวาดกลัวด้วยความตายพวกเขาจะดำเนินชีวิตด้วยความประมาท การใช้ชีวิตโดยไม่ประมาทสังเกตได้ง่ายๆเลยนะ จากลักษณะ ของคนประมาท ซึ่งท่าน ให้คำอธิบายไว้ สามลักษณะ หนึ่ง คนที่ประมาทเนี่ย มักจะทำชั่ว สองคนที่ ประมาท มักจะดองงาน จะสะสมงานกลายเป็นดินพอกหางหมู คิดว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเวลาพอ เดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวค่อยทำก็ได้อย่างนี้เป็นต้น หรือคนประมาทนั้น ก็จะไม่ระมัดระวังในการใช้ชีวิต เผลอว่างั้นเถอะ ก็ลองมองดูเราแต่ละคนในชีวิตเราว่าเราเป็นแบบนั้นหรือเปล่าถ้าไม่เป็นก็เป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยม เราจึงควรฝึกฝนตัวเอง ให้ดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาท ซึ่งเราสามารถจะเตือนตัวเองแหละนะด้วยหลักการที่กล่าวข้างต้น พระเจ้าสอนเลยนะว่าให้คิดถึง เรื่องห้าเรื่องนั้นเป็นประจำ ยิ่งคิด ยิ่งระลึกนึกถึงเรายิ่งจะมีภูมิคุ้มกันในใจตัวเอง ยิ่งคิดถึงเราจะยิ่งตระหนักถึงความสำคัญของศีลธรรม สามารถจะหักห้ามใจตัวเอง ไม่ให้ทำในสิ่งที่ไม่ถูกไม่ควรต่างๆ สามารถดำรงตนอยู่ในคุณงามความดีที่เหมาะสม ได้ง่ายขึ้น ยิ่งถ้าสามารถ ระลึกนึกถึงความตายทุกลมหายใจ ยิ่งจะเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าสรรเสริญ นั่นคือ เราในฐานะเป็นชาวพุทธที่ดี นำคำสอนพระเจ้าไปใช้ในชีวิตประจำวัน ในชีวิตเราจะได้มีความสุข มีความเจริญก้าวหน้า สืบต่อไป ขอเจริญพร